สวัสดีครับเพื่อนๆที่ติดตามชมช่องข่าว Channel นะครับวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องของรถไฟฟ้านะครับ การแข่งขันของรถไฟฟ้านะครับมีการแข่งขันที่รุนแรงมากขึ้นนะครับในช่วงต้นปีที่ผ่านมานะครับเราเห็นแบรนด์ผู้นำตลาดรถไฟฟ้านะครับอย่าง Tesla ของ Elon Musk นะครับหั่นราคาลงมานะครับ อย่าง ชนิดที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนนะครับโดยราคาในส่วนของ Tesla Model สาม นะครับ ลงมาอยู่ที่ประมาณล้านต้นๆแล้วนะครับหรือว่าลงมาประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับส่วนที่เป็น Long Range นะครับอย่าง Model Y นะครับซึ่งเป็นรถที่เคยได้ชื่อว่าเป็นรถไฟฟ้าแบบหรูหรานะครับราคาก็ลงมาถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ทำให้ผู้บริโภคนั้นนะครับ ก็สนใจรถไฟฟ้ามากขึ้นนะครับแล้วก็ตั้งคำถามว่าเอ๊ะเกิดอะไรขึ้นนะครับกับเรื่องของรถไฟฟ้ามีสงครามราคาเกิดขึ้นเร็วเกินไปหรือเปล่านะครับ แต่สาเหตุอย่างหนึ่งนะครับที่ ราคาของรถไฟฟ้าของ Tesla นั้นลดลงนะครับ เราก็ต้องพูดถึงคู่แข่งอีกรายหนึ่งนะครับก็คือ BYD นะครับหรือว่า Build Your Dream นะครับรถไฟฟ้าสัญชาติจีนนะครับซึ่งมาแรงมากๆเลยนะครับในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็ทำให้ยอดขายของ Tesla นะครับในตลาดจีนนั้นสูญเสียความเป็นผู้นำทางการตลาดไปนะครับ อีลอน มัสก์นะครับเคยบอกว่าเขาตั้งเป้านะครับอยากให้ยอดขายรถของ Tesla นะครับขยายตัวปีละประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าในปีที่ผ่านมานะครับ การที่มาแรงของรถไฟฟ้าอย่าง BYD เนี่ยครับทำให้ยอดขายของ Tesla นั้นไม่เป็นไปตามเป้านะครับคือ Tesla นั้นขายไปได้ประมาณ หนึ่งจุดสาม ล้านคันนะครับก็เพิ่มขึ้นประมาณ เอ่อ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของเปรียบเทียบกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ จริงๆนะครับถ้าพูด ลงไปนะครับสองแนวคิดนะครับที่แตกต่างกันนะครับระหว่าง Tesla กับ BYD นะครับ ก็แบ่งได้นะครับทั้งเรื่องของการผลิตนะครับเรื่องการการทำตลาดนะครับ เราพูดกันในเรื่องของการผลิตก่อนแล้วกันนะครับ คือแนวคิดในเรื่องของการผลิตรถยนต์ของ Tesla รถไฟฟ้านะครับที่ตั้งโรงงานที่จีนนะครับซึ่งเป็นตลาดใหญ่ที่ Tesla ต้องการเข้าไปทำตลาดแล้วทำยอดขายให้ได้มากๆเนี่ยนะครับเขาก็ตั้งโรงงานนะครับที่ชื่อว่า Giga Factory ขึ้นนะครับซึ่งโรงงานนี้อยู่ที่เซี่ยงไฮ้นะครับแต่ Giga Giga Factory นะครับเป็นโรงงานสำหรับรถยนต์ไฟฟ้านะครับแต่ว่าไม่ได้ผลิตชิ้นส่วนสำคัญของตัวเองนะครับแทบจะไม่ได้ผลิตของตัวเองเลยนะครับ Giga Factory นั้นทำหน้าที่ในการรวบรวมนะครับวัสดุ เครื่องยนต์นะครับสิ่งที่จำเป็นจะนำมาประกอบเป็นรถไฟฟ้าแล้วก็ประกอบนะครับ หรือว่าเรียกระบบแบบนี้ว่า just in time นะครับ ก็คือว่ามีออเดอร์มานะครับ สั่งของเข้ามาแล้วก็ประกอบที่โรงงาน แล้วก็ส่งออกไปนะครับ อย่างลูกค้านะครับซึ่งซึ่งเทสลาที่เมืองไทยที่มีการสั่งจองกันนะครับ ก็จะผลิตที่ Gigafactory ที่จีนเนี่ยนะครับของของเทสลาแล้วก็จะส่งเข้ามาขายในประเทศไทยเนี่ยนะครับ แต่ว่าในขณะที่ BYD นะครับ BYD นั้นทำ รถยนต์ในประเทศจีนมากว่า ยี่สิบ ปีนะครับ สิ่งที่ BYD ทำก็คือว่าพยายามที่จะผลิตชิ้นส่วนสำคัญสำคัญนะครับในรถไฟฟ้านั้น ด้วยตัวของตัวเองนะครับ แล้วก็มีโรงงานนั้นกระจายไปอยู่ประมาณ เก้า แห่งนะครับในประเทศจีนโรงงานใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมาก็คือว่าจีนนั้นเผชิญกับสถานการณ์โควิดนะครับ ในช่วงแรกนะครับ รัฐบาลก็มีการประกาศล็อกดาวน์นะครับ แล้วโรงงานบางแห่งนั้นก็ต้องเลิกผลิตไปนะครับ หยุดผลิตไปชั่วคราวนะครับ บริษัทที่ได้รับผลกระทบนะครับ จากการปิดโรงงานไม่สามารถผลิตได้นะครับ ก็คือ Tesla เลยนะครับ เพราะว่าไม่ไม่มีโรงงานที่อื่นนะครับ ไม่สามารถที่จะต่อ supply chain ไปได้นะครับทำให้ยอดขายรถยนต์ไฟฟ้านั้นสะดุดนะครับ แล้วก็ส่งมอบรถยนต์ได้ช้านะครับ ก็ทำให้ยอดขายนั้นถูก BYD นะครับแซงไปนะครับ BYD ในปีที่ผ่านมานะครับทำยอดขายรถยนต์ไฟฟ้าในจีนนะครับ ได้เติบโตถึง สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ ในขณะที่ Tesla นั้นยอดเติบโตอยู่ที่ประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์กว่าๆเท่านั้นเองนะครับนะครับ อันนี้ก็คือความแตกต่างนะครับ แต่ว่าในหลักของการบริหารเองนะครับ ก็อาจจะไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับ เพราะว่าใช้คนละหลักกันนะครับ Tesla อาจจะได้เปรียบในเรื่องของการไม่ต้องบริหารสินค้าคงคลังนะครับ ไม่มีสต็อก เรื่องของวัตถุดิบมากเกินไปนะครับ ออเดอร์มาก็ผลิตแล้วก็ส่งมอบนะครับ ก็อาจจะดีในช่วงสถานการณ์หนึ่งนะครับ แต่ว่า BYD นะครับ ในช่วงที่เผชิญกับสถานการณ์โควิดวิกฤตกว่าวิกฤตวิกฤตที่เกิดขึ้นนะครับ บริหารได้ดีกว่านะครับ ก็ทำให้ยอดขายเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ขึ้นมาชิงตำแหน่งผู้นำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในจีนนะครับ เรื่องที่สองนะครับที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนะครับ ก็คือเรื่องของการทำการตลาดนะครับ BYD นะครับ ซึ่งมีฐานการจำหน่ายรถยนต์ในจีนอยู่นานแล้วนะครับ ก็เป็นรายใหญ่รายหนึ่งนะครับ ที่อยู่ในประเทศจีนนะครับ ก็บอกว่า ยังใช้ช่องทางนะครับ ผ่านการขายกับตัวแทนจำหน่ายนะครับ dealer นะครับ มีโชว์รูมนะครับ แล้วก็ เน้นการให้บริการนะครับ หลังการขายก็ทำให้ เอ่อ BYD นั้นนะครับ สามารถที่จะขยายฐานลูกค้านะครับ ใน ในเมืองที่ไม่ได้มีการใช้การขายออนไลน์เยอะนะครับ ก็เมืองที่กำลังมีเศรษฐกิจเติบโตขึ้นนะครับ คนที่มีกำลังซื้อมากขึ้นก็จะเป็นลูกค้าของ BYD นะครับ นะครับ แล้วก็ Tesla นะครับเข้ามาทำตลาดที่ เรียกว่าอยู่ในระดับบนนะครับแล้วก็มุ่งไปที่เมืองใหญ่ๆนะครับแล้วใช้การตลาดแบบ ขายแบบออนไลน์นะครับเน้น experience ประสบการณ์ของผู้ใช้นะครับบอกต่อกันนะครับ แล้วก็ไม่ได้มีเรื่องของการ ตั้งโชว์รูมอะไรพวกนี้ชัดเจนมากมากเท่ากับ BYD นะครับก็เป็นการขายที่แตกต่างกันนะครับนอกจากนั้นนะครับเรื่องของ positioning ของการตลาดก็แตกต่างกันนะครับของ Tesla นะครับเข้ามาในตลาดจีนนั้นวาง positioning ของรถนะครับของแบรนด์ของ Tesla นะครับไว้ที่ระดับบนนะครับที่จะแข่งขันกับแบรนด์หรูๆนะครับในในประเทศจีนนะครับที่รถต่างประเทศที่เข้ามานะครับทำให้ เป้าหมายในการทำการตลาดนะครับไปอยู่ที่เมืองใหญ่ๆนะครับอย่างปักกิ่งเซี่ยงไฮ้นะครับซึ่งมีกำลังซื้อจำนวนมากนะครับราคาตอนแรกก็ตั้งไว้สูงนะครับแต่ตอนนี้ราคาเริ่มลดลงนะครับ ในขณะที่ BYD นะครับทำตลาดจากรถยนต์ไฟฟ้าที่จับต้องได้นะครับก็คือรถยนต์เนี่ยเริ่มจาก สตาร์ทที่ประมาณ สองแสน หยวนนะครับหรือประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับก็ใกล้ๆกับราคาที่ค้าขายอยู่ในประเทศไทยเนี่ยนะครับก็อยู่ที่ล้านต้นๆนะครับ แล้วก็ค่อยๆขยับ positioning แบรนด์ของตัวเองนะครับเข้าไปทำตลาดที่รถหรูขึ้นนะครับโดยออก เอ่อ BYD จากจาก Atto สามใช่ไหมครับก็ขยับขึ้นไปมีรุ่นอื่นนะครับมีรุ่นรุ่นอ่ารุ่นถังรุ่นฮั่นนะครับขึ้นมาเพื่อที่จะ ชนกับ แบรนด์อย่าง Tesla นะครับที่ทำตลาดอยู่ในระดับสูงนะครับนี่ก็คือความแตกต่างของสองแบรนด์นะครับ แน่นอนนะครับว่าเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้านะครับที่มีความต้องการมากขึ้นเรื่อยๆนะครับมีผู้เล่นเข้ามาแข่งขันกันมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เรื่องของการแข่งขัน กลยุทธ์การตลาดต่างๆพวกนี้นะครับน่าสนใจนะครับแล้วก็คงจะมีการแข่งขัน ในเรื่องของสงครามราคาตามมานะครับแต่ว่าสงครามราคานี้นะครับจะยืนอยู่ในระยะ เวลาที่มันยาวนานขนาดไหนนะครับจะเป็นการลดราคาชั่วคราวนะครับเพื่อเข้ามาชิงส่วนแบ่งการตลาดคืนไปนะครับของ Tesla หรือว่าจะเป็นในเรื่องของการแข่งขันในระยะยาวนะครับที่ซึ่งลดราคาแข่งกันนะครับผู้บริโภคก็อาจจะได้ได้ประโยชน์นะครับมากขึ้นนะครับเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับสงครามราคาที่เกิดขึ้นนะครับในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้าแล้วการที่ทำการผลิตแล้วก็กลยุทธ์ทางการตลาดที่แตกต่างกันนะครับของทั้ง BYD และ Tesla นะครับลองคอมเมนต์ไว้ที่ได้ด้านด้านล่างนี้เลยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าว Channel ด้วยนะครับเพราะอยากให้ทุกคนรู้ทันข่าวไทยทันข่าวโลกแล้วเดี๋ยวไว้เรามาพูดคุยกันในเรื่องของ มุมมองในเรื่องของข่าวสารธุรกิจหรือว่าเรื่องราวที่น่าสนใจต่างๆพวกนี้อีกครั้งนะครับในตอนต่อๆไปวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ